โอ้แบน ยับยับเลยนะครับ ทั้งโอเมนยีน่าครับ เอมิลี่มาล็อก แล้วก็รวมถึงฟลอเรนในเฟสแรกด้วยนะครับ แสดงว่า ตัวเองมีก็มีแผนในใจแล้วนะ
อ่า
ว่าจะเลือกอะไร
แผนในใจฮะ
อืม
วันและคืนกับความสัมพันธ์
ย้อนกลับไปสมัยนั้นนี่
แคทโฟ
อ่าแพ็คเออ
ใช่ไหม
แพ็คโฟ
ใช่ใช่โอ้โหผมชอบมากเลยเออ
เวอร์ชันนี้นี่โปเตโต้ไหม
กับพี่ พี่แบงค์แบงค์
อ๋อแคทแคทแคทโอเค
อ่า อ่าพี่แบงค์คนร้อง
อืม โอ้ เลียวมากนะครับ
แอดเอมาไงฮะ
อืม
อาต้า
ครับ ผมไม่รู้จะไปไหนแล้วตัวละครมันชื่อมันสั้นมากเลยไม่ให้มีให้ดิ้นเลยคุณแอดเอไปแล้วปกติก็มันก็เอตาเอตาอาตาอยู่แล้วเลย
อ่า
ผมจะไปโอตะแล้วเนี่ย
โอ้ตะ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 ยี่สิบสามสิบเอาไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ๊ยทำไมเดี๋ยวนี้มาจังเลยครับเปน่าเนี่ย
เฮ้ยเพน่ามาอีกแล้วเหรอ ยื้อไง เออยื้อแบบอยากจะมีคำบางคำที่อยากจะบอกให้เธอไม่จากไป
อยากบอยเธอได้รับรู้แล้วก็เป็นอันเลนที่ยังล็อกแล้วครับ
แต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่นาทีที่ปวดใจ
เอาล่ะครับไม่เป็นสอง fighter ก็ได้ครับ
สอง carry เลยฮะสอง carry ใครยินแท้งครับตอนนี้มันเหลือแค่อาต้านะครับ
เอาสอง carry เลย
กับลิโป้ที่มีโอกาสยินแท้งให้กับไฮบิดเอ็กถ้าเกิดว่าจะเป็นสอง carry นะ
แล้ว กับการลาวนะเนี่ยนะครับ
ครับ
เปน่านะครับ ก็อาจจะมองว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว burst damage มากนักนะครับก็ มองว่าเปน่าใช้งานได้ดีนะครับ
อ่าฮะ ไปครับ
ก็ ฝั่งตรงข้ามก็เลยมองว่าโอเคงั้นเราเอาตัวละลาย เร็วๆนะครับอย่างฮายาเตะดีไหมเนี่ยเห็นไหมเป็น
อืม
เอ ที เอ กับ เอ ที อี อ้าว
เอ ที เอ
เลี้ยวใส่ผมเฉยเลยผมแล้วให้คุณดูเลย
เอ ที อี
ไม่ทันละเขาเปลี่ยนละ ซูเปอร์แมน
ครับ
นะครับ
อ่าซับเออร์แมน
อ่า ซับเออร์แมน
อืม
ซับ เอิมแอนได้ไหม
อ่าหรือว่าจะเรียกอีกทีคือซูเปอร์แมน
สู้เพื่อแม่
อ่า
อ๋อ แมนนี่แปลว่าผู้หญิงเหรอ
แม่
<laughs> แล้วถึงแม่ ไม่ได้ละไม่จะไปทางไหนแล้วเราแม่ละ
วัสัน
เอาละครับตัวละครสิบตัวครับถูกเลื่อนลงมาแล้วนะครับในเกมแรก
ครับ
การเปิดสนามคู่สุดท้ายวันนี้ครับเราวนะกับ Hybrid X ฮะ
ใช่นะครับเวลาดีเป็นสีแก่วันนะครับตอนนี้นาที
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับ
เฮ้ย แน่คุณเห็นไหมไอ้สองคนสุดท้ายอ่ะ
อืม อ่า
ตอนแรกมันเป็นแฮมถือลินดิสที่เป็นสกิลพนิกผมว่าบายดิสเล่นอาเลนไม่ป่าเหรอ
เนี่ยดูครับ
ตกใจเลยครับ
มีแต่ ผู้แก่กล้าวิชามากนะครับฝั่งของ
ครับ
RAVANA หัวขาวมาถึงสี่คน
ครับ
ถ้าไปหน้ามี skin หัวขาวด้วยนี่เขาคงจะหยิบมาแล้วล่ะ
เพราะว่าเขาพยายามจะทำแล้วแหละแต่มันไม่มีนะฮะเลยจะเขาเรียกว่าทำคอมโบหัวขาวไม่ได้
อ่า อ่าหัวขาวสุดเฉาโฉ
เหมือนกับ อืม พอคุณออกโอนี่ผมหาตัวไม่เจอเลยตอนแรกผมนึกว่าจะออกสะอาวเหมือนเดิม
อืม อ่าหัวขาวสุดเฉาโฉเนี่ยครับ
มีตัวละครอย่างลิโป้
อยู่บนโอ่ง
<laughs> ไปราชบุรีเฉย ไปโอ่งได้ไงวะโอ้ยเอาละครับวันนี้นะครับก็สาระเนี่ยคุณได้ดูกันเยอะแล้วนี่คนเครียดวันนี้ฝนตกรถติดน้ำท่วมนะฮะเราก็เลยไม่อยากให้น้องๆเครียด
<laughs> ครับผม อ่ะ
นะครับก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาไลฟ์สาระดูเราด้วยได้นะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นครับวันนี้หมดเวลาของเราของเราแล้วสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ ได้เหรอ
อ่าไม่มีใครห้ามเลยทีมทีมงานเราก็ไม่ไม่ไม่แบบ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ทีมงานไม่มีหือมีอือมีเสียงมีเถียงมีอะไรเลย
เออ เรามีไมค์พูดกันได้นะคือแม้ว่าทีมงานเออทางบ้านเนี่ยจะไม่ได้ยินทีมงานแต่เราได้ยินเสมอนะ
โอ้ ครับ
เออคุณอยู่ในหูเราตลอด เออ
เสียงอยู่ในหูนะฮะ
โอ้โห มันถอดสายทิ้งเลยอ่ะเออมันถอดสายทิ้งเลยไม่ได้ปิดปิดไมค์ธรรมดาเนี่ยคือถอดสายเลยอ่ะ
ประตูอยู่ในใจ ครับแล้วตัวแมนไถกันลิกล้องไถกล้องใจก็ใส่ยัดคืนใส่ไขโตะไปครับ
เออมีตังไม้มีตังไม้
ไถก่อนเลย เปิดเกมมาก็เอาเรื่องเลยครับกีฟเคิร์ฟยังไม่ทันแตะตัวกันก็แตะคนกันไปก่อนฮะ
เอ้ย ธรรมดานะครับใจมันร้อนแรงเนี่ย ก็รู้เธอยังรัก
ใจมันร้อนใจมันร้อนนะครับ
สุมสวมเข้ามาหนึ่งต่อสามครับสำหรับแฮมโอ้โหปกติเจอแค่คนเดียวนะมาอย่างไรและใช้ฟอร์เรนสตาร์โดนป้อมยิงด้วยครับ
อ๋อนั้นไฟมันร้อน เฮ้ยผิดทางแฮม โอ้โห
วิ่งหนีวิ่งหนี อ้าวครับเข้ามา เซเว่น เค ทู ครับบวกกับตัวของนะบิเกน
โอ้โหแหวนมัน กดกันลืมเลยแหมตกใจแฮมหลงทางแล้วเมื่อกี้นี่
เฮ้ยแล้วจะเข้ายังไงครับตรงนี้รีเวลหนึ่งครับสำหรับแฮมครับชาเมเปิลโดนอยู่ครับและ first blood ไปแล้วครับแคริกองเก็บ ไคโตะไปฮะ
ความโชคดีคือแครี่กล้องครับไปโซโล่ไคโตะก่อนนะฮะก็เลยกลายเป็นชาเมเปิลไม่เสีย
อ่า
first blood ครับในวินาทีต่อมาฮะ
ครับ
โอ้โห ไปทำอะไรกันนอกจอครับแล้วลิกเตอร์ไปไล่ซูเปอร์แมนยังไงครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ยแหละครับเนี่ยเดี๋ยวคนจับภาพก็
อ้าว
อ้าวได้ red buff ไปด้วยครับฝั่งตรงข้ามโอ้โหดีแรก
ไม่มีครับ punish ครับ จังหวะไอ้สุดท้าย skill ที่วางไว้เอ้านี่เอาไปด้วยอีกตัวหนึ่งครับโอ้แชง้
โอ
เสียหายครับไบดิสสามยาวๆเลยครับเลเวล
ย โอ้โห
นี่คลิปกองนี้หมดยังไม่สี่ครับ
จะสองนาทีอยู่แล้วตรงกลางโดนลุมครับเซเว่น
โอ้
เค ทู โดนเก็บเลยฮะ ข้างบนครับก็ไม่เห็นภาพตรงกลางก็ไม่เห็นเธอโอ้โหจะพบเจอกันที่เลนไหน
มีอะไรบอกคนจับภาพครับ
อ่าได้ครับผมคนจับภาพนะ คิดอะไรอยู่ครับเหม่ออยู่หรือเปล่า เนี่ย มีมาแวะด้วยสมมาแล้วที่ชื่อมาวินมาแวะมาวินมาแวะ
อย่าให้ผมได้พูดถึงที่มาที่ไปของชื่อคุณ
ทำไมครับผม
นะครับเดี๋ยวคุณจะเป็นที่โจษจัน
อ่านะฮะชื่อก็แค่เรียกว่าเป็นคนเรียกนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าใครเครียดมาดูที่นี่แทน
ครับ ดูคุณพยายามนะครับ
ใช่นะผมพยายามจะจบให้ได้นะครับเพราะผมเป็นคนเริ่มผมอยากจะเป็นคนจบด้วย
อืม
จบไหม
ผมจะถามคุณหนึ่งคำถาม
อะไรครับ
แต่ผมกลัวมันไฟกัน <laughs> ผมเลยไม่กล้าถาม
เออ นี่ไง เซเว่น เค ทู โดนเปิดมานะพอเล่นสตาร์แอสโตโลบมาทุกอย่างเอนูเซนครับเก็บอีกหนึ่งคิว
เรียบร้อยครับ สามหนึ่ง ครับไฮบริดเอ็กขึ้นนำไปครับ
ถามมาตอนนี้
เกมแรกที่ อาร์ วี แข่งในประเทศไทยทั้งหมดทั้งมวลในเกมเปิดคุณภาคไหม
เกมแรกเหรอ
เออเกมแรกเลยการแข่งขันยังเป็นทางการ
น่าจะนะน่าจะภาค เออใช้คำว่าน่าจะเลยแหละ เพราะตอนนั้นไม่มีใครแล้วนะ
<laughs> ไกลเกิน เออ
เออนะครับมีก็จุดเริ่มต้นกันตรงนี้แหละนะครับอ้าวแล้วเข้าไปตาเบิร์ตตัวสตรีมครับน็อกอัพมาสองครับแล้วกลายเป็นใครตกครับโดนเก็บจากแคริกองที่ด้านบนอีกแล้วโอ้แล้วตรงนี้ครับแอสเซนเข้าไปแฮมเข้าไปงัดอีกหนึ่งทีเก็บแลกชีวิตกันไปครับคนละหนึ่งคิวแฉงกับแฮมครับแล้วใช้เจสิบาร์ไปไรเดอร์เนี่ยเมื่อกี้เก็บแฮมนะจ๊ะโอ้ไม่ใช่ตัวของนะครับอ่าอะไรนะแคริกองแชงนี่แชง
อู้ วิ่งยิง
อ่ะและบายดิสครับยิงใส่บิกินแต่ไม่อยากจะตามต่อเพราะเอนิโนเซนกับตัวไรเดอร์มาแล้ว
แอบยิงเธออยู่นะจ๊ะครับแต่เธอวิ่งหนีไม่รอเลยครับ ถ้าชอบแมตช์สนุกๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับที่แฟนเพจของ ESL Thailand ได้ไปครับสำหรับอาร์
ถ้ามันขยับได้แบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะด้านซ้ายล่างเนี่ยจะโดดเด่นมากเลยนะ
บี ซี Dragon เคดัสครับ สวยมากสวยมากเออ
อ่า นะครับ
เมื่อกี้เป็นอาร์ บี ซี Dragon ธรรมดานะยังไม่ใช่เคดัสนะครับผมก็ไปกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่บินซี่อยู่นะครับ
<laughs> ทีมงานทีมงาน
ทีมงานบอกบินซี่อย่าพูดอะไรให้มันมีงานเพิ่ม
เหลือเหลือ เออเหลืออีกอย่างนึงคือดึงดึงไมค์ผมออกแล้วทีมงานอะ
ไหลอีกแล้วครับแพม
โอ้ถ้าเกิดว่าคนอื่นมานี่คุณจะไม่ได้แบบผมนะคุณจะไม่มีรอยยิ้มในการทำงานคุณจะเคร่งเครียดกันตลอดเวลากับสถิติที่เขาพยายามจะพูดและคุณจะต้องจับภาพให้ทันในแต่ละแมตช์
อืม อ่า
หรือว่าแต่ละช็อตที่เขาเข้า fight อย่างตอนนี้เขาเข้า fight เลนล่างแต่ข้างบนเหมือนจะบวกครับส่วนเลนล่างก็เหมือนจะจ้องจะเข้าจะบวกเหมือนกัน
แรกๆไม่รู้สึกอะไรนะฮะพอพูดไปพูดมาผมเริ่มรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าจะยังมีเราหรือเปล่าแล้ว
ครับ อ่ายังไงเขาก็ต้องมีเราแหละฮะ
เออ
นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเรา ไม่เขาก็ทะเลแหละที่ไปก่อน
ครับผม พยายามหาความหมายอยู่ครับ
บางอย่างไม่ต้องหาความหมายปล่อยให้มันจบตรงนั้นและจากลากันไปก็ได้นะครับ
โอเค
เพราะบางสิ่งมีความหมายมากเกินไปมันลึกซึ้งจนผูกพันและถอนตัวไม่ขึ้น
อ่า วันนี้ลาไปก่อนในเพียงนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย อ่านะครับกวีบทเอกครับแต่ตอนนี้สุดเขตบายดิสโดนลุมนะครับสี่ต่อหนึ่งครับและเขายังพยายามเอาตัวรอดแต่มีโค้ชชิปขวางไว้เจสิตบาริเออร์อีกซ้ำอีกครั้งมีฮิวเอามาให้หมดบายดิสก็ยังรอดอยู่ครับแต่ว่าเพื่อนที่เหลือที่พยายามจะเข้าไปตามครับตายไปแล้วหนึ่งครับแฮมสะบัดดาบใส่ไรเดอร์ไรเดอร์เจอแคริกองแคริกองสะบัดไปด้านหลังแจ็คเกิลสไตล์เก็บหนึ่งเก็บส อง และมาข้างหน้าเลือดเหลือน้อยไรเดอร์พยายามจะหาจังหวะครับและกดครับรอดูอยู่ครับว่าเขาจะกลับมาผีเสื้อหรือเปล่าและเขาไม่กลับครับและ
โอ้แฮมก็ดัก
warp อยู่ตรงนั้นแฮมบอกว่าพุ่มนั้นเข้าเลยแคริก้องเข้าเลยและผีเสื้อมาแคริก้องพยายามจะตามไรเดอร์และเก็บ shutdown จนได้ครับและเหลือเพียงแค่บิกินคนเดียวและ skill ใส่บายดิสครับ damage ไม่พอบายดิสครับตอนนี้พยายามจะยิงสวนใส่บิกินครับมีฟอเรนสตาร์มาขวางไว้กดชิปและบิกินยังรอดไปได้ด้วยการกระโดดข้ามกำแพงไป
โอ้ยหกต่อหกครับบวกกันอีลุงตุงนางเลยเอ้าแล้วแฮม
อีและเลสไซเคิลกลับมาเก็บไรเดอร์ได้ไอ้ไรเดอร์ไปเก็บตัวแฮมได้ฮะอ้าวและข้างหลังครับไข่โตกครับมาจากครับไหนไม่ไม่รู้ครับเก็บไบดิสเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้โดนรุมครับเป็นแคริกอง
แล้วรวมถึงไบดิสด้วยครับ
dominating ไปแล้ว
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามาครับบางคนก็เรียกแคลรี่ก้องบางเรียงคนก็เรียกก้องมี่ครับ
อืม
แล้วถ้าคนจะจำชื่อเขาได้ว่าชื่อไหนฮะ
อินโนเซนต์ครับเป็น mage อยู่ในพุ่มครับและเล็งใส่ เซเว่น เค ทู ครับแต่ว่ามันหมด skill ทุกอย่างแต่ เซเว่น เค ทู ไม่อยู่ในระยะที่จะใช้ skill สวนกลับได้ยังมีจังหวะไหมไม่มีครับบิกินใช้ Ghost Ship และตามเก็บไปโดยอินโนเซนต์
จังหวะที่ cooldown skill เพิ่งมานะครับแล้วก็เลยไม่รู้จะหนียังไงแล้วครับ โดนวาง Ghost Ship ขวางด้วยครับ
ครับผม
ไม่รอดครับแลกกันไปกันมา action เยอะเหมือนกันครับหกนาทีตรงนี้เจออีกแล้วครับ
โอ้ชาเมเปิลครับเดินหน้าไถมาพร้อมกับแอสโซโรครับและไปกินที่อยู่ด้านหลังครับเล็งใส่บาดิสครับแม้ว่าจะเก็บไม่ได้ก็จริงแต่ได้สิ่งก่อสร้างตรงกลางมาครับไฮบริดเอ็กแคลิก็มาอีกแล้วมาร์คออฟฮันเตอร์โดนสองโดนสามครับตรงนี้ครับและรับ damage ทุกสิ่งอย่างแต่ว่ามันมากเกินไปหรือเปล่ากดท่าสองพยายามจะหนีซูเปอร์แมนมาขวางไว้ครับและเก็บ kill ไปโอ้สวยงามมากไฮบริดเอ็กกับจังหวะ
โอ้
shutdown ของไคโต
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับเงินนำอยู่ สองพันสามร้อย โกเลยครับสำหรับ Hybrid X ครับแล้วได้ tower ตรงกลางกับด้านล่างไปแล้วเรียบร้อยครับ บอกแล้วว่าเกมนี้ลินดี้เล่นยากนะครับ
อืม
แล้วกลายเป็นพอเพื่อนต้องโถมมาช่วยเนี่ยนะฮะตายแทนรัวๆเลยครับ
อ่า
แล้วดูอาต้ากับดีแลกไปยืนรอครับสูงสูงครับสูงสูง
ครับ
มีไหมมาไหม
เนี่ยผมจะพากดีก็ได้นะก่อนที่จะพากได้ดีขนาดนี้ผ่าน เอ บี ซี มาก่อน
ครับผม บวกอีกแล้วครับ
นี่ครับบวกลบคูณหารครับเครื่องคิดเลขอยู่ตรงนี้คำนวณมาแล้วเรียบร้อย เซเว่น เค ทู
โอ้กด spin แล้วโยกคันโยกเหินบินเลยนะฮะเก็บ stack กับทอนอทวิสเตอร์นะครับแล้วก็บินขึ้นไป แลกไปครับให้เพื่อนไปเก็บ The Dark Slayer มาครับสำหรับแชง
เออนะครับยกมือขึ้นมานะครับเหนือหัวนะครับแล้วทำท่าโยกอยากจะบินถึงสวรรค์
อืมถ้าร้องดีๆนะมันจะมีท่อนที่บอกว่าอ่านรกด้วย
เออ เฮ้ยมีนรกด้วยเหรอ
หยอกหยอกไม่มีสวรรค์อย่างเดียว
อ๋อครับนรกอยู่ในใจ
สวรรค์อยู่ในอก
<laughs> สวรรค์นำไรเลยคราวนี้ครับไรเดอร์กลับมาที่ผีเสื้อครับโอ้และไบดิสดวลกับไรเดอร์ไรเดอร์เก็บไบดิสไปได้ก่อนแต่ตรงนี้ดูเหมือนจะยังไม่ปลอดภัยไรเดอร์ยังตามมายิงอีกครั้งหนึ่งครับและคงยังยิงแบบต่อเนื่องเพราะเพื่อนขวางได้ดีโอ้แต่ตอนนี้ครับเพื่อนเข้าไปในลึกเกินไปครับเลยต้องถอยกลับมาและบีกินโดนเก็บจากแฮมเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงแค่หนึ่งตัวสุดท้ายคือไคโตะพยายามจะยื้อไว้อินโนเซนต์เดินมากดฟอร์เรนสตาร์ขวางได้สวยแอตโตโลบตามมาชาแมเปิลโดนเก็บครับเรียบร้อยหายไปสี่เลยครับที่ด้านบนของเรานะไฮบริดเอ็กได้เปรียบ
เอา ไคโตะ หมดครับ
ได้หมดครับเก็บ เอส และเดินไปต่อครับที่ป้อมกลาง โอ้หมายมั่นปั้นมือจะจบเลย โอ้
ได้หมดถ้าสดชื่นครับไม่ใช่เจนนี่ไม่ใช่ลิลลี่แต่นี่คือไฮบริดเอ็กฮะ
ไปครับตีครับใส่สิ่งก่อสร้างที่วางไว้ที่เลนกลางครับโดยที่ด้านบนส่งไรเดอร์ไปช่วยเคลียร์และตรงกลางตรงนี้ครับเอนโนเซนโดนไล่จากแคริกองและตามเก็บไปได้เป็นที่เรียบร้อยครับแคริกองโดนขวางจากไคโตะและไรเดอร์ตามมาพยายามจะยิงต่อแต่ที่เหลือจบภารกิจที่เลนบนเรียบร้อยและจะไปต่อที่เลนกลางครับเขายังไม่ยอมครับที่จะคว้าไปแค่นี้แต่ก็คงทำได้แค่นั้น
ด้วยความต่างของเลเวลและการเงินนะครับทำให้ไรเดอร์มีทางด้านโบออฟสล็อกเตอร์แล้วครับ play เมื่อกี้เลยทำได้ครับที่ด้านบน แล้วเอาอีกแล้วไฮโตะแคลิกอง
เฮ้ยยืนอยู่ลึกมากไม่มีใครมาจับซูเปอร์แมนคนนี้จริงๆหรือ
สิบต่อสิบหกครับเก้าทีเท่านั้นครับมีการฆ่ากันไปทั้งหมดยี่สิบหกตัวด้วยกันฮะ โอ้ตกแล้วตัวนาทีละสามศพได้ครับ โดยประมาณครับ
นาทีละสามศพผ่านบรรจบครบไม่ได้
นั่นหมายถึงอ่านสามก๊ก จบสามรอบ
อ๋อ ดีเราไม่เคย อ่านสักรอบ
อ่าแต่เคยจะดูใช่ไหม
อืม
<laughs> ไม่ต่าง
ดูแล้วก็แอบเครียดนะ
อืม
คนเรามันต้องเหลี่ยมจัดขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เป็นหนังที่ผมชอบนะ สมัยเด็กๆนะฮะดูผ่านอ่าไอทีวีมั้ง
อ๋อแต่เด็กๆนี่ผมอ่าเช่าม้วนวิดีโอดูไซอิ๋วอะ
โอ้โห โลม้วนกันแทบไม่ทัน
จำได้เลยไอ้รถที่กอเทปอะ อ่าใส่แบบอ่า
อ๋อ
น่ะ
อ๋อ นี่หมายถึงรถกอเทปแน่นะ
ใช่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 
ดูเสียงคุณเหมือนแบบรักแท้แพ้แดดมาก
อืมนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมไม่เคยได้ขับแดดเลยนะ ไปทีก็
สายโน
ยามาฮ่า
ตรงนี้มาดักครับ
ดักใส่แฮมแฮมติดสปีดครับและบิกินเกี่ยวมาได้กดโกชิปเลเซอร์ใส่เรียบร้อยไคโตะ
โอ้ ถ่ายไปชนหน้าชนเรือเลยครับเมื่อกี้นี้ดั้งยู่เลยครับแฮม สิบเจ็ดต่อสิบครับเงินนำอยู่ ห้าพัน ไปแล้วครับสิบนาทีครึ่งครับ กดดันคุมแมปจะไปเอา Dark Slayer อีกว่าแต่แชงมาจ้าเอ๋
ป่าครับยิงสกิลบายเดสไม่มีพุ่มโดนขยุ่มอยู่หน้าบ้าน
flicker มาเลยครับ อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ต้องเอา Dark Slayer ดิครับตายสองครับ
ครับผม มันไม่จะเป็นครับโอ้เพราะว่าคนไม่จะเป็นเลยต้องเดินจากไปและ skill ทุกอย่างครับเข้ามาเข็นใส่เจ็บๆครับบอกเลยว่าต้องเข็ดแน่ๆโอ้ชาเมเปิลอยู่บ้านเหมือนจะไม่ได้แฮมเข้ามาเล็งใส่อินโนเซนต์ครับแต่มีตัวของไรเดอร์ยิงแต่สิ่งก่อสร้างและกดครับเจนสิตบรัสก่อนจะเดินไปหาแฮมที่ออกมาจากเดดแอสซันเซ็ตและลงไปนอนยอมสีโรราบจากสามตัวที่เหลือรอดของไฮบริดเอ็ก
ไรเดอร์ครับยังรอดครับ
ไปกลางไปล่างครับและตอนนี้จะจบครับที่เลนกลางหรือข้างล่างไบดิสครับเกิดกลับมาแต่ก็คงไม่มีโอกาสแก้ตัวนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับไฮบริดเอ็กซ์
สิบสองต่อยี่สิบสองครับในเวลาที่ไม่ถึงสิบสองนาทีครับ รวมๆกันคือ สามสิบสี่ ตัวด้วยกันครับ โอ้โห เรียกว่าบวกอุตลุดเลยฮะ แล้วเป็นทางด้านของทางด้านของ Hybrid X นะครับ ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ฮะ บันที่บอกครับว่าดีแลกเนี่ยครับ ตัวปัญหาเลยครับ
ครับผม
บายดิสนีย์วิ่งไปวิ่งมาเล่นไปเล่นมา วิ่งฟรีนะครับเล่นยากมากครับ
จริงนะ เออนะครับเป็นคนที่ทำหลายๆสิ่งและทำหลายๆอย่างนะครับคือ assist ไปสิบเอ็ดเลยนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ติดตัวอย่างบิกินส์ด้วยนะครับ คือพอหลุดพุ่มแล้วโดนวาง Ghost Ship นี่ไปไม่ถูกนะครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สี่ ครับไรเดอร์ครับแหมเกมนี้โชว์ฟอร์มดีครับดูการเงินนี่ต่างกับไบดิสเยอะมากนะฮะ เล่นแบบไม่ต้องมีทีมี่ครับ ดูเหมือนว่าการใช้เปน่าจะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับ เกมนี้สำหรับ RAVANA นะฮะ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะไปใน way ของสอง fighter นะครับ สุดท้ายเจอซูเปอร์แมนมาครับ ได้ first blood ก่อนก็จริงครับ แต่โดนเล่นชวนทะเลาะไปเรื่อยๆครับ แล้วตัวพอเงินนำปุ๊บนี่ โอ้โห ดูครับ ส่วนร่วมใน fight ครับ สิบห้า สิบแปด สิบเอ็ด สิบห้า ครับ เรียกว่าเข้า fight กันเยอะพอสมควรเลยครับ
ใช่ครับแม้ว่าจะเลือกเพน่ามาเหมือนกับเบคอนดรีมในเกมแรกนะแต่สิ่งที่ทำให้เขาเล่นลำบากนั่นคือฝั่งตรงข้ามอาต้าที่เล่นเอ่อเลือก
ครับ
Ghost Ship มานะครับ
อืม
อ่านะครับในการขวางกับสิ่งที่แบบปกติในเบคอนดรีมเราจะเห็นนะเดินไปเดินกลับมารับฮิวได้แต่นี่พอมีเรือขวางปุ๊บ
ครับ
ล่ม
กลับไม่ได้ครับ เรือล่มในหนองทองจะไปไหนครับ
ครับผม
ก็เป็นฮีโร่ขาตายอย่างนั้นเลย
อ่าใช่
<laughs> เพน่าด้วยลินดิสด้วยนะครับซาต้าบินได้ก็จริงแต่อีกสองตัวนี้คือบินไม่ได้
ครับผม
นะฮะก็ลำบากหน่อยครับ เรื่องของการเล่นแล้วสุดท้ายครับ โดน Hybrid X นะฮะใช้การ Snowball ขึ้นนำนะครับ แล้วก็ปิดเกมไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับ เดี๋ยวไปเบรกสักครู่เดียวฮะ เดี๋ยวกลับมาชมเกมที่สองกันต่อครับ